โอ้ยเจสเวนเจยยยยยตัวนี้บ่เจ้าสู้ลองมาหาเบิ่งบ่ละเข้ามาเบิ่งเข้ามาดูเธอบางทีจะดันมากอายเห็นเจ้าอยู่ใกล้ๆ
สวัสดีครับผมนายฐิติวัตน์ ทองสมครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายธนวัฒน์บุญขาวนะครับผม
วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ครูบุคลากรอาจารย์ขึ้นไปชม หอสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับแล้ว หอสมุดใหญ่ๆแบบนี้มันมีกี่ชั้นเลยครับคุณธนวัฒน์
ครับมันมีทั้งหมดอาคารสีเขียวนะครับมีทั้งหมด6ชั้นนะครับผมส่วนอาคารสีม่วงนะครับผมมีทั้งหมด2ชั้น ครับแต่ละชั้น แต่ละชั้น6ชั้นนะครับมีหมวดหมู่แตกต่างกันนะครับผมเขาแยกละหมวดหมู่กันนะครับ
งั้นเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ได้ครับตามพวกผมมาเลยครับ
โอเค พอดีว่ามีเรื่องจะสอบถามอะครับ
ครับผม
ว่าห้องสมุดแห่งนี้เปิดปิดตอนไหนครับ
ก็ห้องสมุดเปิด8 โมงครึ่ง
8:30 นะครับ
ถึง 4 โมงครึ่ง
โอเคครับผมแล้วมีวัน
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เหมือนกัน8 โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนกันครับ
โอเคครับผม
8โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่ง
แสดงว่าไม่มีวันที่ปิดเลยใช่ไหมครับ
หยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์
นะครับแต่เลิก
ครับผม
โอเคครับ แล้วหากว่าเราต้องการยืมหนังสือต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้ายืมหนังสือตอนนี้ก็คือสามารถใช้ ถ้าเรามีมือถือก็คือโหลดแอปพลิเคชัน SKRU App อะครับ
ครับผม
ติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลยแล้วก็เวลาเราจะมายืมก็ เปิดจากแอปได้เลยครับเพราะว่าจะมี รายชื่อเราอยู่แล้วมันจะมีตัว QR code ให้เจ้าหน้าที่สแกน QR code ได้เลยครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนก็คือใช้บัตรนักศึกษาได้เลย
โอเคครับผม
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่เรา ไม่ได้เอาบัตรมา ก็ใช้ตัวแอปได้เลยครับแอป SKRU
หนังสือในห้องสมุดมันมีหลายประเภทนะครับแล้วเวลา ของการยืมหนังสือแต่ละประเภทมันแตกต่างกันไหมครับ
จะมีหนังสือนี่ก็จะยืมเหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าเป็นวารสารจะแตกต่าง
วารสาร
ถ้าเป็นหนังสือก็คือจะยืมได้15ถ้านักศึกษาภาคปกติก็ยืมได้คนละ15เล่ม ต่อ1เดือน
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นวารสารก็จะยืมได้คนละ3เล่ม
สามเล่ม
ต่อ3วัน
ต่อ3 วัน
3เล่ม3วัน
โอเคครับ แล้วปริญญาโทแตกต่างกับปริญญาตรีไหมครับเวลาการยืม
แตกต่างกันค่ะถ้าปริญญาโทเนี่ยเราจะเพิ่มให้เป็น20เล่ม
อืม
ต่อ1เดือนเหมือนกันใช่ไหมคะ1เดือนเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเล่มให้ แต่ว่าของนักศึกษาภาคปกติก็15
โอเคครับ 15
ระยะเวลายืม1เดือน
โอเคครับ
ของปริญญาโทก็20เล่ม
20เล่ม
ระยะเวลา1เดือน
ข้อที่5ครับ
ค่ะ
บุคลากรต่างๆยืมหนังสือได้กี่เล่มครับ
บุคลากรก็เหมือนกับนักศึกษาเลยครับก็ยืมได้คนละ15เล่ม1เดือนเหมือนกัน
อ๋อ คนนอกที่ไม่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
ครับ
ต้องการเข้าห้องสมุดต้อง
ต้องทำยังไง
ทำยังไงบ้าง
ทำยังไงอ๋อก็ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลภายนอกก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าใช้
อืม
คนละ10 บาท
50 บาท
ใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถยืมหนังสือออกไปได้
ไม่สามารถยืมหนังสือไปได้
ใช่ค่ะถ่ายเอกสารได้อย่างเดียว
โอเค
ครับเมื่อเราเข้าใน
ไป เดี๋ยวไป
ห้องสมุดแล้วนะครับผมมีกี่วิธีครับคุณวัดที่ว่าจะขึ้นชั้นหกได้ครับผม
ห้องสมุดนี้มี2วิธีนะครับเราจะขึ้นทางลิฟต์หรือว่าจะขึ้นทางบันไดก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นไหนครับคุณธนวัฒน์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งนะครับผม
ซึ่งชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นที่ มีหนังสือใหม่ๆ มาแนะนำครับผมแล้วก็ มีจุดนั่งพักให้นักศึกษาได้นั่งพักแล้วก็อ่านหนังสือรวมถึงทำงานต่างๆด้วยครับ ซึ่งหนังสือที่แนะนำของชั้นหนึ่งก็มีเล่มนี้ครับผม ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขครับผม ซึ่งเล่มนี้เขียนโดยคุณเวคคิงครับผมซึ่งเป็นนักเขียนที่ดังมากและก็เขียนหนังสือออกมาได้ดีมากครับผม และคุณธนวัฒน์นะครับ
ครับส่วนผมนะครับผมสนใจเรื่องกพภาษาอังกฤษนะครับผมเป็น ให้เราเรียนรู้นะครับภาษาอังกฤษให้มากขึ้นแล้วก็อาจจะทำไป ใช้ประโยชน์ในการทำงานได้
นะครับ หนังสือในห้องสมุดราชภัฏสงขลานะครับ จะจัดการแบ่งหมวดหมู่เป็นการใช้ระบบของ DC นะครับหรือว่า DWE ซึ่งแยกหมวดหมู่ตั้งแต่000 ถึง 900 ครับผม แล้วในห้องสมุดราชภัฏสงขลาเรียงลำดับยังไงครับคุณธนวัฒน์
000นะครับผมเป็นความรู้ทั่วไปนะครับ ส่วน100เป็น ปรัชญานะครับผมส่วน200เป็นศาสนา300นะครับผมเป็นสังคมศาสตร์400นะครับเป็นภาษานะครับ500วิทยาศาสตร์นะครับผม600เป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ700เป็นศิลปะนะครับ800วรรณคดีนะครับผมส่วน900นะครับผมเป็นประวัติศาสตร์
นี่เราอยู่ชั้นไหนครับคุณธนวัฒน์
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นสอง ชั้นสองนี้เป็นชั้นอะไรครับคุณทิติวัฒน์
ชั้นสองนะครับเป็นชั้นเกี่ยวกับหนังสือของความรู้ทั่วไปครับผมหนึ่งหมวด100
อืม
แล้วก็ มีหมวด100คือหมวดปรัชญานะครับ200ครับผมศาสนาแล้วก็300สังคมครับผม ชั้นที่สองมีสามหมวดใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมีมุมไหนๆให้นั่งเล่นบ้างครับชั้นสองนี้คุณธนวัฒน์
ชั้นสองนะครับผมมีนั่งเล่นของเด็กนะครับผมมีทั้งนิทานนวนิยายหรือเรื่องสั้นเรื่องอื่นๆนะครับผมให้เรามาอ่านเล่นกัน
ครับผมซึ่ง เป็นมุมที่กว้างมากครับผมแล้วก็น่านั่งเล่นมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นไหนครับคุณธนวัฒน์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น3ครับผม
ซึ่งชั้น 3 จะมีหมวดหมู่ตั้งแต่ 370 ครับจนถึง 600
ครับผม
370 ก็ยังอยู่ในหมวดของสังคมนะครับผม 400 มีหมวดของภาษา 500 วิทยาศาสตร์ครับผม 600 เทคโนโลยีครับ ซึ่งชั้น 3 นี่มีห้องอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ครับห้อง ชั้น3ครับผมมีที่น่าสนใจคือห้องธรรมะนะครับผม ห้องธรรมะมีไว้ทำอะไรครับคุณธีรวัฒน์
ห้องธรรมะเป็นห้องเกี่ยวกับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับผม ให้คนในศาสนาพุทธจะได้ไปหาความรู้เกี่ยวกับ คำสอนของท่านครับผม แล้วก็คำสอนของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆด้วยครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นห้องที่เงียบสงบมากๆเลยครับ แล้วหนังสือที่แนะนำสำหรับชั้นนี้ครับของคุณธนวัฒน์
ครับ หนังสือที่ผมแนะนำนะครับผมคือภาพถ่ายของนก ของประเทศไทยนะครับ นกในหนังสือนี้ครับผมมีนกทุกชนิดของประเทศไทยนะครับผมและ มีหลายชนิดที่ หายไปจากประเทศไทยนะครับผมแล้วของคุณธิติวัฒน์ล่ะ
ของผมเกี่ยวกับเรื่องปลาทะเลครับผมปลาทะเลไทย
เป็นหนังสืออะไร
ซึ่งเป็นหนังสือบอก เกี่ยวกับปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลของ
อืม
ไทยครับผม มีบอกทั้ง ที่อยู่อาศัยบอกทั้งแหล่งกำเนิดแล้วก็ กินอะไรด้วยครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปเลยนะครับ
คุณธิติวัฒน์ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นอะไรครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 ครับผม หมวดหมู่ของชั้น 4 คือ 640 ครับผม ถึง 900 ครับผม
ครับผม ครับ
640 ก็ยังอยู่ในหมวดของเทคโนโลยีครับ
ครับผม
700 คือศิลปะครับผม 800 วรรณกรรมครับ แล้วก็ 900 ประวัติศาสตร์ครับผม ซึ่งชั้น 4 นี้จะเด่นเรื่องวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ครับผม
อืม
แล้วมีหนังสืออะไรแนะนำบ้างครับสำหรับชั้นนี้คุณธนวัฒน์
ครับหนังสือที่ผมแนะนำครับผมคืออาหารดีที่ต้องกินนะครับผมคือถ้าใครอยากหา วิธีการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับต่อร่างกายของเรานะครับให้มาอ่านหนังสือนี้นะครับมันจะช่วยเรื่องสุขภาพของเราได้มากขึ้นครับแล้วของคุณธิติวัฒน์ล่ะครับผม
ของผม
เอาหนังสืออะไรครับ
ชั้นที่ 4 เป็นชั้นของวรรณกรรมครับผมก็เลยเลือกเล่มนี้ครับ นิราศสวนครับผม นิราศก็คือการนำทุกท่านไปเที่ยวนะครับผมแล้วก็แต่งเป็นกลอนบอกว่าในสวนของคุณ วันเยายูเด็ดเนี่ยครับมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากเลยครับหากใครชอบเกี่ยวกับวรรณกรรม นิราศนะครับ ขอบคุณครับผม
Goodbye. Don't you ever say bye bye.
ครับตอนนี้คุณธิติวัฒน์ครับตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่ 5 นะครับผม
ครับ
ซึ่งชั้นที่ 5 ในหมวดหมู่ของหนังสือค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับ
เยอะมากเลยครับผม
<laughs> มีทั้งความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับผม
ครับ
เกษตรครับผม เทคโนโลยีครับ
ครับ
ประวัติศาสตร์ การศึกษา ภาษา และก็มีวิทยานิพนธ์ด้วยครับ
เยอะเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับผม แล้ว มีหนังสืออะไรน่าสนใจบ้างครับที่คุณธนวุฒิ
สือที่ผมน่าสนใจนะครับผมคือเศรษฐกิจทางการเงินนะครับผม คณะของผมคือคณะการจัดการนะครับผม มีความน่าสนใจมากเรื่องการเศรษฐกิจการเงินเพราะจะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือสมัครงานได้ง่ายครับถ้าเราได้รู้ว่าเศรษฐกิจการเงินยังไง หรือเลือกบริษัทยังไงครับ แล้วของคุณธีรวัฒน์นะครับสนใจหนังสืออะไร
การประมงพื้นบ้านครับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับผมแล้วก็
อืม
วิธีและการเปลี่ยนแปลงครับผมซึ่ง หนังสือคร่าวๆก็บอกเกี่ยวกับ สถานที่ใน สถานที่ที่ติดกับทะเลสาบสงขลานะครับผมแล้วก็รวมทั้งบอกวัฒนธรรมครับผม วิถีชีวิตและก็
อืม
การหาอาหารของคนแถวนั้นด้วยครับ
อืม
ซึ่งน่าสนใจมากครับผมอยู่ที่ชั้น 5 ครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 6 กันดีกว่าครับชั้นสุดท้ายของ
ได้ครับคุณธีรวัฒน์ ครับตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนครับคุณธีรวัฒน์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ชั้น 6 ครับผมซึ่งเป็นห้องบริการมัลติมีเดียครับไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงแล้วก็มานั่งทำงานชิวๆครับผม
ครับ
แล้วมีข้อห้ามอะไรเด่นๆบ้างครับ
ครับข้อห้ามเด่นๆคือ3ข้อนะครับคือ1ห้ามพกพาโทรศัพท์แล้วก็เปิดเสียงดังนะครับผมรบกวนผู้อื่น2ครับห้ามตะโกนเสียงดังหรือ พูดคุยเสียงดังเกินครับผม3คือขนมเลหรือน้ำโค้กน้ำอัดลมครับห้ามพาเข้าไปเด็ดขาดผมอาจจะทำให้เครื่องด้านในพังได้ครับผม
จะข่มตาแต่ฉันคงไม่อาจจะข่มใจ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในสักนิดนึงนะครับ
ยังคิดถึงแค่เธออยู่เรื่อยไป เรื่อยไป จะเป็นสักเท่าไรใจยังห้ามไม่ค่อยอยู่ ลำลงแต่ฉันคงไม่อาจจะหลีกหนี ยิ่งฝันถึงแค่เธออยู่ทุก
เรามาถึงห้องอะไรครับคุณธีรวัฒน์
วันนี้เราอยู่ที่หน้าห้องคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษาครับผม
ครับแล้วห้องนี้เกี่ยวมีประโยชน์ยังไงให้กับ นักศึกษาครับคุณธีรวัฒน์
เอาไว้ให้นักศึกษาครับเข้าไปค้นหา ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับผมซึ่งรองรับ ได้เพียงพอสำหรับทุกคนเลยครับเพราะว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างและก็ มีคอมพิวเตอร์เพียงพอสำหรับนักศึกษาแน่นอนครับผม
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆ โอ้โอ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอไกลๆ โอ้โอ แค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองก่อนเราก็เหมือนเธอนั้นเชื้อชวนอดใจเอ้ย ก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ
ครับตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนครับคุณธีรวัฒน์
ตอนนี้เราอยู่อาคารข้างห้องสมุดครับซึ่งเป็นอาคารที่เชื่อมต่อกับห้องสมุดตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่ 2ครับผมเป็นที่ให้สำหรับนักเรียนนักศึกษามานั่งพักผ่อนแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมครับแล้วหนังสือที่ คุณ คุณธนวัฒน์จะแนะนำสำหรับชั้นนี้ครับ
ครับหนังสือที่ผมแนะนำนะครับผมคือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์ใครที่สนใจเรื่องคณิตศาสตร์นะครับผมมาอ่านเพื่อเพิ่มความรู้ให้แก่ตัวเองได้เลยแล้วของพี่ธิวัฒน์ล่ะครับเกี่ยวกับอะไร
ของผมเป็นพจนานุกรมครับผมเกี่ยวกับศัพท์ดุริยางค์ศิลป์ครับ ให้สำหรับนักดนตรีที่ชอบใน เนื้อเพลงและดนตรีครับผมมาหาความรู้เพิ่มเติมครับ แล้วชั้นนี้ จะมีหนังสือเกี่ยวกับ หนังสืออ้างอิงครับผม แล้วก็หนังสือ นวนิยาย แล้วก็เรื่องสั้นต่างๆ ครับผมให้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอ่านสนุกๆกันได้ครับก็ผมขอจบคลิปบรรยายห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาไว้แค่นี้นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอให้อภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ